สวัสดีครับผมสุรพลเก้าอี้ยางรถยนต์นะครับ วันนี้มานำเสนอชิงช้าลายถักแล้วก็ชิงช้าลายครึ่งวงกลมนะครับ ชิงช้าสำหรับเด็กนั่งครับ ทำไว้ที่บ้าน ให้ลูกๆได้เล่นกัน สองแบบ ตัวนี้แบบนั่งสบาย คลาสสิก สองตัว แบบลายถักครับ